สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ กลับมาพบกับคลิปทำนายชะตาของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดในสัปดาห์นะครับ สำหรับคลิปนี้คือการทำนายชะตาในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ คลิปทำนายชะตาของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันในสัปดาห์ นี้ในคลิปนี้นะครับ ลุงก็ได้ มาใช้ศาสตร์ไพ่ออราเคิลนะครับ ชื่อว่าไพ่ชุดจุดเทียน เป็นของอาจารย์สมบูรณ์สุขสุขวณิชนะครับ ได้มาใช้ในการทำนาย ชะตาในครั้งนี้นะครับ ซึ่งอาจารย์สมบูรณ์สุขสุขวณิชก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของไพ่ออราเคิล ในชุดต่างๆนะครับ ซึ่งมีความแม่นยำ กันอย่างมากมายได้มีการพิสูจน์จากท่านอาจารย์ที่ ได้เป็น นักพยากรณ์นำไปใช้กันหลากหลายนะครับ ท่านได้คิดค้นขึ้นมา ก็ได้นำมาประกอบการทำนายชะตาในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเนื้อหาการทำนาย ชะตาในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางในการที่จะทำให้เราสามารถปฏิบัติตน โดยไม่อยู่บนความประมาทใช้ชีวิตได้อย่างรอบคอบและมีความสุขกับชีวิตของเรากันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ในสัปดาห์หน้าคือวันที่ ยี่สิบหก ตุลาจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ การงานของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ คุณอาจจะตกอยู่ในสภาพที่เรียกว่าก้ำกลืนฝืนทนพอสมควรนะครับอาจจะมีพบกับปัญหาบ้างโดยไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องลุยด้วยตนเองสติ ความสามารถสำคัญนะครับ งานเราอาจจะพบกับมีพบกับความเสียหายอยู่บ้างนะครับมีปัญหาจาก งานที่ทำหรือจากหุ้นส่วน ทางธุรกิจต่างๆมีปัญหา สภาพคล่องไม่ค่อยดีหรืองานที่รับมาอาจจะผลงานไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับแต่แต่ในด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์ก็ยังถือว่ายังดีอยู่ยังมีรายได้เข้ามาหนี้สินต่างๆตอนนี้ก็ยังไม่พบกับปัญหาเท่าที่ควรนะครับก็ยังสามารถประคองตัวให้รอดไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอปัญหาอะไรขึ้นมาอย่างที่ลุงเล่ามาก็ให้ประคองใช้สตินะครับค่อยๆคิดค่อยๆปรึกษาบางอย่างบางอย่างเรา ยอม กรีดเลือดกรีดเนื้อเราออกไปบ้างนะครับยอมลดกำไรลงบ้างเพื่อให้ผลงานที่ได้ออกมามัน เป็นที่พอใจของลูกค้านะครับ ความรัก สัปดาห์หน้า ถ้ามีปัญหาอะไรก็อย่าเพิ่งแต่เอาแต่ใจตนเองนะครับรู้จักแบ่งปันเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างนะครับคนที่เราเกี่ยวข้องเกี่ยวพันต่างๆเราก็รู้จักเอาใจเขาไว้บ้างเพื่อลดปัญหาเพื่อลดความขัดแย้งกันนะครับ เราคิดว่าตัวเราเองต้องการอะไรคนอื่นก็ต้องการเหมือนอย่างเรานั่นแหละครับนะครับ ดูแลคนรอบข้างเราด้วย เสน่ห์ของเราก็ยังถือว่ายังแรงอยู่นะครับก็ยังมีคนเข้ามาติดพันมีอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเราก็อย่าประมาทเราอย่าทะนงตนให้มากไปนะครับสุขภาพอาจต้องมีการเข้าเฝือกประคับประคองหน่อยนะครับอาจจะมีการเจ็บป่วยกระทันหันได้ ก็ดูแลสุขภาพกัน ให้ดีกว่านี้นิดนึงนะครับ เลขมงคลในสัปดาห์หน้าของผู้ที่เกิดวันจันทร์คือเลขแปดหก สองศูนย์ ต่อไปเป็นผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับวันอังคารการงานการเรียนต่างๆราบรื่นดีมีความสุขมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีมีผู้ใหญ่คอยแนะนำสั่งสอน ในเวลาที่จะต้องเข้าเรียนหรือเข้าอบรมต่างๆนะครับหรือคุณอาจจะมีโอกาสได้ไปศึกษาต่อ คุณสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ดีเก่งก็เพราะว่ามันมีคนที่คอยแนะนำคุณมีคนที่คอยสั่งสอนหรือมีเจ้านายที่ดี มีน้ำใจนะครับ ให้โอกาสคุณ บางทีไพ่ที่ทำนายออกมาแบบนี้ลักษณะแบบนี้มันอาจจะหมายความว่า เราควรจะต้องรู้จักสัมมาคารวะและรู้จักความกตัญญู ให้มากไว้นะครับ จะได้ทำพาชีวิตของเราให้เจริญต่อไปได้ เงินทองของผู้ที่เกิดวันอังคารคล่องตัวกลับมาดีตามเดิมใครที่มีปัญหาก็จะลดน้อยลงใครที่ยังไม่มีปัญหาก็จะดีแน่นอนนะครับ ความรักมีคู่แน่นอน คบหากันอย่างใกล้ชิดเลย อาจจะเป็นคู่ทางใจหรือเป็นลักษณะว่าดูแลซึ่งกันและกันนะครับพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เราอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้งานบางอย่างหรือหรือการใช้ชีวิตบางอย่างเราก็ไม่สามารถทำด้วยตนเองได้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ข้างๆเรานั่นแหละครับคือคู่ของเราละเขาช่วยดูแลเราอย่างดีนะครับ ช่วงนี้ระวังภูมิแพ้ไว้บ้างโดยเฉพาะภูมิแพ้เกี่ยวกับภูมิแพ้ผิวหนังนะครับคนที่เกิดวันอังคาร เลขนำโชคหรือเลขมงคลคุณคือเลขสองสองและสองหกนะครับ ผู้ที่เกิดวันพุธ งานที่คุณกำลังทำหรือสาขาวิชาที่คุณตัดสินใจเรียนนั้นเหมาะสมแล้วเหมาะสมกับเรามากนะครับเหมาะสมอยู่แล้วเราสามารถแก้ไขปัญหาได้สามารถรับมือกับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นได้เราสามารถฟันฝ่าต่อไปได้มีความสำเร็จ และเราจะได้รับการยอมรับจากหน่วยงานและเพื่อนร่วมงานที่เราได้ทำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นงานที่เราทำอยู่ดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปคิดเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นตอนนี้อย่าเพิ่งขยับใดๆเลยนะครับ รายได้ของคุณรายได้ถือว่าดีนะครับรายได้คุณมาจากผลงานของคุณเองหรือมาจากการแข่งขันการพนันขันต่อต่างๆความรักบางครั้งก็รู้ว่าเขาหลอกนะครับแต่ว่าเราก็ไม่สามารถตัดใจได้สักทีเพราะฉะนั้นก็เต็มใจให้หลอกต่อไป ยิ่งถ้าคุณไปประเทศไป พวกที่ชอบส่อง เฟซบุ๊ก เขาเนี่ย มันยิ่งจะทำใจไม่ได้เลยนะครับรู้นู่นรู้นี่มากไปมันบางครั้งก็ไม่ดีนะครับ และขอให้คุณระวังคนที่คุณรู้จักกันที่มาจาก Facebook หรือมาจากโซเชียลต่างๆนะครับ ให้ระวังไว้สักนิดนึงเพราะว่า เราเพิ่งรู้จักเราไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางเพราะฉะนั้นระมัดระวังตัวไว้สักหน่อยก็ดีนะครับ สุขภาพคุณแข็งแรงดีนะครับตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรถึงจะดูเหมือนกับ มีโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกับเราอ่อนแออยู่แต่ภายในจิตใจของคุณเข้มแข็งนะครับร่างกายสามารถรับผ่านตรงนี้ไปได้นะครับไม่ต้องกลัวเลขมงคล เลขหนึ่งสาม ห้าแปดนะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสการงานตอนนี้ ที่จริงลำบากอยู่นะครับยังไม่พ้นช่วงอันตรายหรืออาจเกิดความเสียหายได้ ต้องการความช่วยเหลือจากผู้อื่นอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้บางทีถ้ามีคนมายื่นมือให้ขอให้ความช่วยเหลือ ก็รับได้ก็รับนะครับไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าคุณจะขยับขยายอะไรที่เกี่ยวกับงานขอให้ชะลอไว้ก่อนนะครับหรือหยุดไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปรีบร้อนอย่าเพิ่งไปขยับขยายอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่า ยิ่ง ขยับบางทีมันจะทำให้เกิดปัญหาตามมาในภายหลังนะครับรายได้คุณยังไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมไปจากเดิมที่มันมีอยู่แล้วก็ประคองตัวรอดพ้นฟันฝ่าไปได้นะครับยังไม่ต้องหาภาระเพิ่มเติมรายได้ส่วนใหญ่มาจากผลงานของเราเองกับมีโชคมาจากการ เสี่ยงการพนันหรือ ลอตเตอรี่ต่างๆนะครับสลากกินแบ่งต่างๆความรักคุณมีคู่แข่ง แต่คุณก็สามารถต่อสู้จนเอาชนะเขาได้นะครับสำเร็จสมหวังแน่นอน ระวังอาการเป็นตะคริวและการเหน็บชาไว้บ้าง เลขมงคลคุณวันพฤหัส คือเลขสองแปดสามศูนย์ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับการงานคุณประสบความสำเร็จอย่างสูงได้รับความชื่นชมโดดเด่นเป็นที่น่าสนใจของหน่วยงานความสามารถคุณอยู่ในระดับแนวหน้าได้รับการดูแลอย่างดีเป็นพิเศษจากหน่วยงานหรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชานะครับ ถ้าได้งานหรือคนที่กำลังจะสมัครงานหรือคนที่สมัครงานไปแล้วถ้าได้งานก็ถือว่างานที่คุณได้เข้ามานั้นเป็นงานที่ดีนะครับไม่ต้องไปเลือกรับไว้ก่อนได้เลยนะครับคนที่สมัครงานและมีงานติดต่อเข้ามาอะไรต่างๆทำไปก่อนได้เลยถือว่าเป็นงานที่ดีเหมาะสมกับคุณในช่วงนี้มากนะครับ โดยเฉพาะ คนที่ทำหรือสนใจจะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเครื่องประดับอัญมณีหรือของที่มีราคาแพงๆใช้ได้นะครับงานดีเลย แต่งานดีก็เลยทำให้คุณเป็นหนี้ไม่ได้ถ้ากู้เงินในช่วงนี้ไม่น่าจะกู้ผ่านนะครับสำหรับคนวันศุกร์ ชะตาชีวิตเขาอาจจะยังไม่อยากให้คุณเป็นหนี้ก็ได้นะครับแต่ขอเตือนให้ใช้จ่ายแต่ ความจำเป็นนะครับอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไปความรักคนวันศุกร์อย่าใช้อารมณ์ใส่กันนะครับค่อยๆพูดค่อยๆจาถอยคนละก้าวเลยนะครับเหมือนกับรัฐบาลชุดนี้นะครับต้องถอยคนละก้าวแล้วจะดีเอง สุขภาพไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงยังใช้ชีวิตได้ตามปกติทุกอย่าง เลขมงคลเป็นเลขเบิ้ลนะครับหนึ่งหนึ่งสองสอง คนวันเสาร์การงานหรืองานของคุณหน้าฉาก ต่อหน้าของคนอื่นต่อหน้าของคนภายนอกดูดีภาพลักษณ์ดีสวยงามน่าเชื่อถือเชื่อมั่น แต่ภายใน องค์กรหรือเบื้องหลัง มันอาจจะเป็นลักษณะตรงกันข้ามทั้งหมดเลยนะครับอาจจะซ่อนความร้ายไว้ด้วย ถ้าถ้าหน่วยงาน ที่หนักๆหน่อยปัญหาหนักๆหน่อยนะครับอาจจะซ่อน อะไรที่รุนแรงรุนแรงเอาไว้ด้วยเหมือนกัน และถ้ากำลังสมัครงาน หรือกำลังจะเริ่มงานใหม่ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับทำตามกฎตามระเบียบข้อบังคับให้ชัดเจนอะไรที่ไม่เป็นไปตามกฎไม่เป็นไปตามข้อบังคับอย่าคิดเองทำเองนะครับเดี๋ยวมันจะเจ็บตัวเองไม่มีใครมาช่วยนะครับ การเงินของคุณวันเสาร์ยังคล่องตัวอยู่ความรักสมปรารถนามีข่าวดี อาการป่วยใครที่ป่วย มันจะมาจากร่างกายของเรามันเสื่อมโทรมเพราะเราใช้หนักไปหน่อยนะครับพักผ่อนน้อยนอนไม่เพียงพอโหทำงานอาจจะหามรุ่งหามค่ำนะครับทำให้ร่างกายมันทรุดโทรมไปเพราะฉะนั้นบำรุงร่างกายหน่อยพักผ่อนให้เยอะหน่อยเดี๋ยวก็ดีเองนะครับเลขมงคลคือเลขห้าหก แปดสี่ มาถึงวันสุดท้ายกันนะครับคือวันอาทิตย์ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ถ้าทำธุรกิจออนไลน์ต่างๆก็ขอให้ระวังอย่างมากๆเลยนะครับในเรื่องของการหลอกลวงผ่านสื่อนั้นช่วงนี้เพิ่มสูงมากขึ้นให้รอบคอบรัดกุมไว้บ้างนะครับพยายามตรวจเช็ค อาจจะมีลูกค้าสั่งสินค้ามาออเดอร์มาตรวจเช็คให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับว่าส่งไปจะได้มีรายได้เข้ามาจริงไหมกำไรจริงไหมถูกต้องไหมนะครับรายละเอียดขอให้ชัดเจนไว้หลักฐานให้พร้อม นะครับ แต่ ช่วงนี้รายจ่ายก็เรียกว่าเยอะ เยอะเหมือนกันนะครับแต่รายรับหรือรายได้ก็มีเข้ามาหลายทางเหมือนกันไม่ค่อยน่าเป็นห่วง ออกเยอะเข้าเยอะไม่เป็นไรนะครับ โอกาสมีโชคมีลาภก็ยังมีอยู่นะครับมีโอกาสมีข่าวดีมีรายได้จากเสน่หาเช่นลูกค้าชอบใจถูกใจอาจจะให้ ทิปให้กำไรสูงขึ้นจากงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันนะครับ แต่ก็ระวังรายจ่ายเหมือนกันเมื่อกี้เพิ่งจะพูดคำว่างานเลี้ยงงานสังสรรค์ เพราะฉะนั้น คนที่เกิดวันอาทิตย์พอ รายได้ดีงานสังสรรค์ก็จะมาตามมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นรายจ่ายที่เกี่ยวกับงานสังสรรค์มากขึ้นแน่นอนนะครับความรักดี สมปรารถนาไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสุขภาพคนวันอาทิตย์แข็งแรงดีเยี่ยมนะครับช่วงนี้ เลขมงคลเป็นเลขสองสองและสองแปดครับ สำหรับการทำนายชะตาของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ตุลา จนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ทำนาย ทายทักกันครบทั้งเจ็ดวันเกิดแล้วนะครับ อย่าลืม คนที่เพิ่งเข้ามานะครับถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกอกถูกใจหรือเห็นว่ามีประโยชน์มีความรู้ก็ฝากช่วยกันกด ติดตามด้วยนะครับจะได้ รับฟังรับชมคลิปใหม่ๆศาสตร์ต่างๆที่ลุงนำมาเล่านะครับซึ่งลุงก็จะมีคลิปใหม่ๆออกมาทุกสัปดาห์นะครับโดยเฉพาะในวันอาทิตย์ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการพยากรณ์โดยตรงเลยนะครับแล้วก็จะเป็นวันพฤหัสอีกวันหนึ่งซึ่งจะมีหลากหลายกันไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารรัฐกิจ เรื่องของทฤษฎีต่างๆวิชาหรือศาสตร์จิตวิทยาความรู้การดูแลสุขภาพกฎหมายเบื้องต้น แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจต่างๆนะครับอาจจะไม่เกาะตามกระแสบ้างอะไรบ้างนะครับแต่คลิปต่างๆที่ลุงทำขึ้นมาก็คิดว่ามีความรู้มีความน่าสนใจนะครับ อย่าลืม ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาที่ลุงออกคลิปใหม่ๆออกมานะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะต้อง สิ้นสุดแค่นี้นะครับแล้วติดตามคลิปต่อไปจากลุงเล่าเรื่องกันได้ใหม่ในทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับและขอบคุณมากครับ